เอาดาวเอ้ย พี่น้อยเป็นผ่าน
มามามาหอมแก้มกัน
มาเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดอากาศร้อน ดีแห้งให้ร่ำให้รวย
เออหาแพงผู้นั้นแพงผู้นี้
ทางนี้ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนโอ้ยห้องขังเดียวก็ไปแต่
พี่พี่ห้องอีก
พี่ห้องแก้ม
พี่น้องเต็มงานเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้ววันนี้
อีกอีกทางอีกวันนึง
เป็นเรื่องเล่าถือซะ
ยังบานึง มาไว้มาไว้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ยามดึกๆเกือบ3 ทุ่มเลย อะไร ต้มบ่อยแน่เทิงน่ะ
ชาหัวก็จะบ่ได้วีนี่ เอาตะ
น้อยระวังเด้อน้อยได้ยุติจันทร์ นอนขึ้นพันจะบ่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเหลือม น้ำข้าวอีเดือนหันเด้เขาไปซื้ออีกแหละ เอ้าสิหิวไปใช่อีกแหละ บ่ดังไผดังขาว ไปซะ
คุณป้ากูห่วงหมากละบ้า
ทงหมากหนู ทงหมากหนูผัดหนูผัดคือบ่เอามาซะ
งานน้องเพิ่นได้ทุ่งหมากน้ำให้อันเอื้อย
เออ ของหมาก
ไป
ร่วมวันอาทิตย์
ได้ทุ่งหมากให้
ผัวบุขา
เออ
ของบุขาก็หันไป บ้าน ประกาศความปัญญานว่า เป็นซอยหายดีแล้ว
เออ
วันอาทิตย์บนมือเนาะว่านี่ นี่ก็วันจันทร์ขาลูก
เฮ้ยงามเด้ งามเด้
เพอันเอื้อยมึงเอามาแต่พม่า
อันนี้ได อีเอื้อยนี่ อีป้ากูนะ อันนี้ได สีแดงเต็งหมากอยู่ได้สีแดง
ที่ว่าแดงก็บ่แม่นแดง
เออดับซ้ำๆเนาะ
สีอันซ้ำ
เอองามงามงาม คือบ่เอาสียาคูหรอเนาะ
สียาคู่เขามากใส่ในนี่
เนาะ บ่แค่มันเป็นผ้านั่นก็งาม สีแบบเข้มกว่าบ้านเฮา
เริ่มคือขึ้นคืออีกเลยพี่น้องเอ้ยหลายขู่หลายคนมา
เนี่ยเอ้ยหอมแก้มใครนะ
หอมเลยตัวนี้เลย ของแม่จะบ่
ลาบักกะลอกของ บริษัทได้
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยโตขึ้นมาเด้อแท้
เมื่อหนาบ่หน้ามาจะกินข้าวแล้ว
นี่นะ โตสิเมื่อจังโมงบัดนี้เฮ้ย เฮ้ยชมโตสิเมื่อจังโมงบัดนี้
ไปส่งน้องจักรจันทร์
ไป
แต่6 โมง
เอาทำงานใช่เฮ้ย
ไปทำงานอยู่ปากซองรถ
ไปลงติ้งท่านมาติ้งไปขายโทรศัพท์
เออ
ไปส่งแต่เช้าๆยามแรงไปเอา ไปเล่นจับนี่นะเช้าเลยไป
เฮ้ยโตคือบ่ให้ขี่โหลดไปเองโหลด
เพิ่นสั้นเฮ้ยเพิ่นสั้นดึกๆ
มือทำอีท
อืม
ส่งก่อนไม่มีสัญญาณ
โตบ่
และมือนี่เต้นสิซ้อนท้ายมืออื่น สบายดีเด้อน้องนำมาแจก
แจกติบ ถ้าล่างถ้วย มันเหลือมไพ่
บ่ได้ล่างก็บ่แจกบ่เนาะ
เอาเฮ้ยไปนะแม่เฮ้ยบัดนี้ ปูผาแล้วเลย
ไม่ต้องเดือนสอง
กูล่างก็แจก
ขอบคุณค่ะ
ทางไหนบ้านนี่ซองแล้ว
แจกก็มาแจกนั่นเลยขอบคุณค่ะ
พี่น้อง ได้รางวัล
รางวัลอ่ะคนล้างจานแล้วก็เสิร์ฟกับเขาเนาะจากภูเขาบอยเพิ่น คนละ200,000 200,000เพิ่นเอาเมื่อมันได้
ขอบใจแม่เฒ่าพ่อมซื้อมาหายขอบใจพ่อเฒ่าหลายๆเด้อ
ปะเมื่อใหม่เอ้ยออกเมื่อใหม่ เมื่อออกเมื่อใหม่ปะ
เอาว่าหยัง
เอาเมื่อเอาใหม่เอ้ยไฟออกเมื่อได้ก็เฮาสิแก่เจ้าเอาเมื่อเฮาก็แก่เจ้ามาใหม่เนาะสร้างเนาะเออ หาเงินมาลงทุนน่ะเด้เฮ้ย
เพ่นกูว่าลืมซื้อหมูมาตามโดยบักละลายหน่อย
อ้าว
โอ้คือได้คนละใบสองใบสองใบแม่เฒ่า
มีแต่ใบละแสน
เบิ่งหนามึงเบิ่งหนามึง
หนาเฮาเรืองแม่เฒ่า
มึงท่ายังเดือน
มานำกัน
พี่น้อง
ผู้นี้บัดโกโก้ผู้นั้นบัด
เออทีมงานหาเงินกลางคืนเลยบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
นักเว้นไปหาจักรจันทร์
กลางเว้นน่ะบ่ได้กิน
เอามาแข่งกันมาดิหนาวหนา
ผู้นี้นะโกโก้ผู้นี้
ผู้นี้ขาวผู้นี้เหลือง
เออผู้นั้นเหลืองผู้นี้โกโก้ถึงมันเป็นน้ำกล้องกูระวัน
พูดดีนะครับกลางคืนเราสิตก
อย่าพี่น้อง
หนาว
โอแลตาหล่นก็ตอบใส่ว่า
เอาไปเลยเด้มือหนาสดเพิ่นจะเห็นหน้า
จากแบดเฮาก็มายืนให้เฮาเฮาบ่เอาแล้ว
หนาเหลืองก็เหอะเลย
บ่เอาเขาโทยก็จะเอามางานน้ำเพราะมันบ่เงาแห้ง
ให้ลงหน่อยแม่เฮ้ยเดือน หาเงินน่ะโตอย่าลีลอเฮ้ย
เดี๋ยวลงไลน์
เทื่อละ2,000กีบ
มันสิเบิดก่อนแจ้งว่าแม่เฒ่า
ลำตาลก็มาดู
ผ้าห่มเหรอ เอาผ้าห่มให้น้องนอนเลยดาวเอ้ย
เมื่องานน่ะไม่เกณฑ์เท่าขึ้นเบิ่งหมอลำเรื่องฮอดบ่จบ
เอากูยังบ่จบได้เดือน
บุญเพ่งเนี่ยไปแทงกำลังมั่วแล้วใช่มากระหลอกใต้อันมาโคก
คือสาย
โปเจโอบุญเพ่งในเงิน300,000ไป
มันก็เป็นออกมาเลย มันก็เป็นออกมาหมดเลย
บ่ได้ออกมา
แล้วไม่เท่า
ลูกบ่สบาย
เอาเฮ้ยหมอมวยเด้สะ
ไม่เท่าคือจานมันเหล็กนะ
เออจากสิออกมา
ลูกบ่นอนเว้น ลูกนอนเว้นและนอนยาก
พอใหญ่แล้วสินอนแล้วปลดไฟลง
พี่น้องเบิ่งสุขุทุกคน
มันเหลื่อมไอ้เข็มเอาออกมาหอยมองไม้ในไฟนะ อันพอใหญ่แล้วสินอนมันเหลื่อมตา ไฟเด้แล้วปลดลงมาไว้นะ เออ
อย่างแสบๆซะเด้อ
ไปตาสีอันสั่นหัว
ผู้หอยปิ้นออกผู้ก็ได้ มันทางผู้ ไฟ เออหิวออก ปิ้นออกหนทางผู้โลดเออ เออ โอ้ ทีมงานหาเงินกลางคืนนี่มันบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ กลางคืนก็ไปกลางเว้นก็ไปทีมงานนี่ มันบ่มีรถมาดอก อีซ้อนนั่นมันบ่มีรถ
น้องมวยก็ได้นะน้องมวยหนึ่งใบก่อน น้องมวยหนึ่งใบก่อน50,000ก่อน อันนี้ใบแรกเนาะ ไปเอา เออของมึงอะไรแล้ว
ได้อยู่4ใบเฮ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไปถือว่ายังอีกมัน ใบสาม
ไอ้เข็มรถยางมาหลายเถื่ออะไรยังบ่ห้องอยู่
ใบสี่
หมอนี่มาตำลังบ่ได้สี่ใบ
เออให้มาก่อนเป็นสองใบว่า ปู่บอย ปู่บอยเขาเป็นหนังสปอนเซอร์ให้
ลูกหลาน
ลูกหลาน
เอาไอ้เข็มกับสิแจกคือกันเลียนแถวเอ้ย โอ้ยใบคุ้ยกันยังบ่มีพอได้ลงห้อยโลกให้โลกอ่ะ เอาหายท้อนไอ้นอนเอ้ยอยากลงนี่
ไป
ไม่เมียนตึกเสีย
น่ะมาว่าภาษาเขมรใส่อีกเลยขอไอ้ดาวเนี่ย10,000ไปลงหมักไฮโล
เต้ต้องอยู่ตึกสิ
ยาน้ำกินให้มันแน่
มาแพงคอยแน่ เนื้อเอ้ยมาแพงคอยแน่เนื้อ
หาหมูมาเป็นเพื่อนเด้อวันนี้นะหมู15 16
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสิมาหอมแก้ม
ไปฝากก่อนอีกเลยเนาะ
โอ้โห อ้าวอีหามาว่าพ่อได้เคยเห็นกันจะเกือบเพราะว่าหัวยังอยู่ประจุบกันเลยค่ะ
แม่จะบอกเข้ามากันนะ
โอ้ยแม่ได้ที่พากันคุ้นนะ
แล้วต้นน่ะก็แม่มาในท้องน่ะ
ถุงยางกับแม่ ถุงยางกับแม่
แม่แกงก็ห้ามมือนั่นเด้ เฮ้ย ที่เสียเลยมาเท่าเขี้ยวที่เสียนะ
เอาไปอยู่ หมากแห้งเขาก็ซื้อมาน่ะ
หมากแห้งก็ยังบ่ได้หลาย
มันว่างอย่างนี้นะเด้
ในถุงเดียวกันแล้วหมากแห้งก็ยัง
แม่เรามาเคี่ยวเลยซื้อว่ะ
เอ็งเห็นที่เสียจองหมัด
อ้าว ก็สิเสีย
สีเสียดสีปอ
คุณมาอีกแล้ว
เหนือเอ้ย เหนือมาแพงข่อยแน่กว่า
เช้าคนน่ะมาดมโลดเนาะ
อ๋อ แม่เล่นมา แม่เล่นมา
แพงยาเทนแน่กว่า แพงยาเทนแน่
นี่ๆๆ
แพงยาเทนแน่ เออ อีกเบื้องหนึ่ง อีกเบื้องหนึ่ง
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนเอา
เปลี่ยนเอา เออ สิหนีไว้ให้
แม่
ถือเลขก็ถือเนาะ
ซื้อเลขก็เป็นหนี้เขาอยู่
เลข 47
เลขของหยัง
เฮ้ย มึงซื้อ 74 มันออก 47
เจ้าแล้ว เขาเจ้าก็เอา